เปิดซองเล่นกัน วันนี้จะเปิดซองนี่ Magic the Gathering Lost Caverns of Ixalan Set Booster ตอนนี้ในนี้มี 12 ซอง เดี๋ยวเปิดไปเรื่อยแหละมีใน set booster อีกได้มีใน bundle อีก มา จืดซองแรกซองแรกมา ล็อตอะไรล็อตอ๋อล็อตญี่ปุ่นเหรอ ปึ๊บอุ้ย ได้นี่เลย ไอที่เป็นปราสาทอะ art พิเศษ foil Mystic นะครับ โอเค แยกไว้ก่อน มี The List ด้วยอันนี้ ปึ๊บ ที่เหลือ ไดโนเสาร์โอเค อ่ะ ได้เป็น scene โอเค แยกไว้ ซองแรกนะซองแรกก็ M เลยซองต่อไป โอ้ ไอ้นี่ The List อีกแล้วเหรอ The List ออกง่ายจังวะ uncom foil Merfolk enchant rare ปึ๊บ ดูที่เหลือเลย ตืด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  โอ้ มี land นะครับ land ถ้ำอันใหม่ แล้วก็ scene เหมือนเดิม land ถ้ำฟอยด้วยไม่ทำฟอยสองใบเลยเว้ย อ่ะ ซองที่สาม อ่ะอันนี้ไม่มี อันนี้จะเป็นโทเค็นธรรมดา
มีกี่ชิ้นนะฮะ
อุ้ย ใบนี้แพง Kamael the Inner Sun ใบนี้แพงอยู่ M อีกแล้ว แล้วก็ land อันนี้ land ของ Jurassic Park นะครับ มัน flip ได้นี่ ที่เหลือ ตึ๊บเป็นไดโนเสาร์ไม่มีอะไร มี land ถ้ำอีกนะครับผม ยังไม่เห็น land ของ basic land ของชุดนี้เลยอ่ะ full art basic land อันนี้โทเค็น
ตัวอย่าง
นี่อันนี้เป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ อันนี้เพื่อนเอามาให้ดูนะครับ อันนี้ uncom foil อันนี้อะไรเนี่ย Golem rare rare ใบเดียว โอเค ปึ๊บ ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีใน Jurassic Park อันนี้ นี่ไงเจอแล้วสีเขียวสวยมาก ชุดนี้ basic land สวยครับ สวยมากๆโทเค็นเหมือนเดิม โทเค็น ปึ๊บไดโนเสาร์ foil Human Soldier อุ้ยใบเหมือนเมื่อกี้เลย หน้าตาเหมือนกัน นะโอเค มี land ถ้ำเหมือนเดิม โอเค ไป เดินทางกันต่อครับ
อ๋อบอกข้อมูลนิดนึง Special Guest หนึ่งบล็อกหนึ่งใบ
ต้องต่อ ไป หนึ่งบล็อกหนึ่งใบนะลุ้นเอา อันนี้โทเค็น ปึ๊บ Human land rare ใบเดียวตับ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 โอ้ เป็น foil ของ full art basic land full art นะครับ สวย อ่ะ อันนี้โทเค็นเหมือนเดิม ปึ๊บปึ๊บ ทำไมกูคุณเหมือนได้เมื่อกี้ Merfolk เมื่อกี้ โอเค ที่เหลือไม่มีอะไร ล็อตญี่ปุ่นลุ้นไวนิดนึงมันอยู่ข้างหน้าเลย มาเหลือประมาณ5 ซอง ตึ๊บ ไม่มีอะไรจึ๊บ ใบที่ Treasure Map นี่ flip ได้ Treasure Map เป็น rare ที่เหลือไม่มีอะไร นะครับ อันนี้ไม่มี The List เป็น Treasure ธรรมดาเป็นฟอยล์ปึ๊บโอ้ไอตัวมนุษย์ครับ Human จึ๊บมีใบเดียวปึ๊บ แลนทัม อันนี้มีไออะไรนะเคาน์เตอร์ปะเขาเรียกเคาน์เตอร์ปะ
ใช่
เคาน์เตอร์นะครับ ปึ๊บอาวุธ rare อาวุธลูกตุ้ม แล้วก็อะไรวะเนี่ย เป็น Merfolk ดูไม่รู้เรื่องตัวไหนเหมือนกันแต่เป็น art ไอพวก art พิเศษในชุด showcase ในชุด
โอเคพอ
โอเค แล้วก็ ใบเขียน
โอเค thank you
นะ Merfolk ลงถ้ำนะครับเอ้ยใบนี้ดีอยู่ Golem art เป่าบุญจิน อันนี้ใบที่ craft skill ใหม่ในชุดนี้ โอ้ land full art นะครับ land ประจำชุด แล้วก็ซองสุดท้ายของ12ซองแรกก่อน
ขอคุณส่ง อันนี้เก่ง อันนี้ของ
ปึ๊บ โอ้ เขาเรียกอะไรนะ
แลน
land ในชุดนี้แหละแล้วก็ไอ้อันนี้ของอ๋ออันนี้ธรรมดาแต่ art มันน่ารักดีวะ
รู้สึกหมดกำลังใจ เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ตึ๊ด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 โอเค land ถ้ำโอเคครับอันนี้หมดของล็อตแรกก่อนเดี๋ยวไปเปิดใน bundle เดี๋ยวไปดู bundle กันอันนี้เรามาเปิด bundle ต่อนะครับอันนี้ bundle ธรรมดานะครับไม่ใช่ gift จริงๆขี้เกียจรอ gift ละขี้เกียจเปิด CB ละแพง อ่ะเปิดเลย นะครับ เปิดง่ายครับมีที่ฉีกแล้วก็เอามันออกมาอ่ะนี่ตัวกล่องมันนะครับเป็นรูปอารยธรรมคือชุดนี้มันเหมือนแอสเท็กอะนะ แล้วก็มีใบปิดของมันก็เป็นลงถ้ำครับมีน้ำเป็น ถ่ายรูปทะลุน้ำเป็น reflect น้ำโอเค อ่ะ เปิดออกมาอยากเห็นเต่าเหมือนกันบอกเลยว่าไม่ได้ดูอะไรเลยนะอุ้ยเต่าสวย เต่าเป็นกรอบเหมือน Lord of the Rings เลย เลขสวยอ่ะเลขสวยมากเลย
หรอไม่เห็นเหมือนกัน
เลขสวยสวยมากๆเลยนี่ให้ดูให้กล้องดูก่อนสวยมากเลยและเลขมันเป็นแบบตัวหนังสือแบบไอ้นี่เลยตัวหนังสือแบบแอสเท็กเลย
อ๋อเออ อันนี้ทิ้ง
อ่ะอันนี้เป็น basic land นะครับ basic land ธรรมดาในชุดมันแล้วก็จะให้เอ้ยมันให้ Jurassic Park ในนี้เลยเหรอ
ใช่ให้ตัวหนึ่ง
อ๋อนี่นะ
การันตีหนึ่งตัว
นะครับเห็นเลยอ่ะคือเห็นในซองก็เห็นเลยอ่ะเปิดมาก็เห็นเลย
ใช่ เห็นเลย
อ่ะแล้วก็ตรงนี้มีอีกนะครับ8ซองนะเดี๋ยวไปต่อครับ8ซอง จึบตึบ
เลข
อ่ะ เก็บขยะก่อนปึ๊บ
4 ทีเจ็บไปเท่าไหร่แต่เจ็บ4 ที
อ่ะอันนี้เอ้ยคนละล็อตกันนะอันนี้ซีนอยู่ข้างหน้า
อ่า
ใช่ไหม bundle คนละล็อต
ถ้าไอ้ bundle มันเป็นใน
ล็อตฝรั่ง
อเมริกาอยู่แล้ว
ล็อตเอ้ยนี่ basic land full art foil ดี island นะไปไวๆเลย ปึ๊บได้โอ้ยนี่ใน Commander นี่ นะแล้วก็ได้
อยากได้โกเลมขาว
อะไร Treasure Journey
ไม่ออก
ได้ตัวใน Commander มาตัวหนึ่งนะครับ
เอซีนโอนเอซี
อ่ะซองต่อมา
ไอ้มังกรโอเค
ซีน land ลงถ้ำสีเขียวไปไวๆเลยครับ ขี้เกียจลุ้นอุ้ยไดโนเสาร์ art สวย อันนี้ Keeper of the Lost มีสองเฮ้ยมีลิง ลิงเนี่ยลิงป่ะลิงเนี่ยลิง ลิงป่ะ
อ๋อ
ลิงป่ะล่ะ
กอบบินกอบบิน
เอากอบบินเหรอ
ตกใจเลยสิ
หน้าเหมือนลิงเลย
ไอ้นั่นก็กอบบินไม่ใช่ลิง ถึงไม่ได้ตัวคล้ายลิงก็ได้
มีช้างด้วย ไม่ใช่การ์ดนะตัว full art ข้างหน้าโอเค อึ๊บจึ๊บอุ้ย golem อีกแล้วอ่ะ2ใบแล้ว หุ่นยนต์ golem 2ใบแล้วอ่ะ
สามใบแล้วไม่ใช่เหรอ
2 2 2เมื่อกี้ Inner Sun
มีไม่มันมีไอ้นั่นอีกใบนึงไอ้แบบไอ้แบบ
อะไรอ่ะ อ๋อแล้วไอ้นั่น art พิเศษของมันเหรอ
ไอพิเศษใช่ไอพิเศษอีกตัวหนึ่งได้สามตัวตัวนี้ดี
อ๋อเหรอ อ๋อ
เฮ้ยครบซองยังไม่ออก special กิน
ไดโนเสาร์
เดี๋ยวตีออก แล้วก็ออก
อุ้ยนี่มัน land ถ้ำไอ้นี่นี่ uncom land ถ้ำโอเค
เขาเป็นออนโซไม่ออกดีกว่า
อันนี้ก็มี golem นะครับแล้วก็ฟอยล์แล้วก็โทเค็นโอเค จืดๆหน่อย เอ็มสักหน่อยดิป่ะ
ต้องเข้าไปออฟโซแล้ว
เขาไม่นับโซ่เลยเหรอ ปึ๊บเฮ้ยนี่ land plains สวย สีใกล้ครบละ ตึ๊บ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 
ตอนนี้ผมจะ
golem กูเป็นอะไรกับ golem เนี่ยแล้วก็ land ไดโนเสาร์แดง
เฮ้ย golem ตัวนั้นดี golem ขาว
golem ขาว
golem ขาวมันความสามารถจะเหมือนไอตัวที่สีเขียวตัวเก่าที่มันเรียกลูกได้ทุก turn
มันน่าจะขาย precon deck golem ไปเลยเนาะ <laughs> ออก golem เยอะขนาดนี้โอเคซีน อ๋อนี่ land ถ้ำนะครับ land ถ้ำอีกอันหนึ่งทำไมมันดูแล้วมันแปลกๆด่า จึ๊บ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  Merfolk โอ้ Merfolk ไปนี้ก็ได้ซ้ำอีกแล้ว
ตอนนี้ส่งผมอะไรนะไม่สวย
นะ แล้วก็ช้าง
อย่าบ้าโอ้ยไม่เอาบ้า
อ่ะซองต่อมาอุ้ยมี The List อุ้ยลายเซ็นโคตรสวย แม่งเซ็นโคตรเฟี้ยว เนี่ย
อืม
แม่งเซ็นโคตรเฟี้ยว ปกติไม่เห็นลายเซ็นเฟี้ยวขนาดนี้ ตืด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 ไดโนเสาร์แล้วก็อู้บน land สองสีครับ สองใบได้มาใบหนึ่งโอเค land เพิ่มอีกใบแล้วก็มี The List เป็นนก Other Creature you control flying +1/1 นะครับ ซองสุดท้ายของ Lost Caverns of Ixalan ตีน อุ้ย Forest foil ยังสวย เฮ้ย ได้นี่อ่ะ ได้บลูอ่ะ
ฮะ
ไอคนเลี้ยงบลูอ่ะ โอเว่นอ่ะ แล้วก็ได้ก๊อตดำครับผมว้าโอเค ยังได้ยัง 1M
อย่างนั้นก็1M
โอเค อันนี้หมดแล้วครับผมประมาณนี้นะครับ
ความแรง
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม